เป็นไหม วันสุนทรภู่ทีไรก็อยากมีปี่พระอภัยไว้แสดง วันนี้มาแจกไอเดียทำง่ายๆ ที่ใช้แสดงก็ได้ ถือเฉยๆก็เท่ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ง่ายมาก แค่ไปทำตามได้เลย แถมด้วยไอเทมหลักที่ช่วยให้งานปังขึ้นด้วยสีอะคริลิก Renaissance เริ่มจากตัดแกนกระดาษให้ได้ความยาวพอดีมือ แล้วมาวาดลวดลายกันต่อ คอนเซปต์ของเราคือ ปี่นางที่รัก ฝั่งหนึ่งเราจะวาดเป็นนางเงือก พร้อมลวดลายคลื่นทะเลที่สื่อถึงความอ่อนโยน ส่วนอีกฝั่งจะเป็นนางผีเสื้อสมุทรที่แฝงด้วยพลังคลั่งรัก ด้วยคลื่นลายไฟกลายเป็นทะเลที่ร้อนแรง ได้เวลาลงสีแล้ว ระบายด้วยสีอะคริลิก Renaissance สีสดระบายสวยด้วย pigment ระดับ artist ใช้ดินสอร่างลายที่เราซ้อมมาลงไปบนปี่ได้เลย อยากลงสีฝั่งนางเงือกให้ดูสดใสให้ผสมสีฟ้า ระบายลวดลายคลื่นบนปี่ โดยไล่เฉดด้วยสีฟ้าอ่อนไปเข้ม แบบนี้ได้เลย ฝั่งนางยักษ์ต้องไม่น้อยหน้า ผสมสีแดงเข้มแล้วระบายให้ทะเลแห่งนี้กลายเป็นทะเลเดือด ระบายผิวนางเงือกให้ดูขาวละมุน และระบายผมด้วยสีเหลืองและน้ำตาล ส่วนนางยักษ์ให้สีผิวดูเข้มหน่อยๆ เพิ่มความดุและระบายผมสีแดงให้ดูแซ่บเวอร์ เสร็จแล้วปี่พระอภัยมณีจากสีอะคริลิก Renaissance ที่ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็เลิศไม่แพ้กัน อยากให้ทำปี่เป็นลายอะไรอีก พิมพ์บอกเอาไว้เลย